บืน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 กันบืนบืนกันบืนบืน นี่นี่นี่ขับรถไม่ไม่ให้อม อ่าบืนบืน อืม น่ะ ไม่ได้นี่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  นี่ดูนี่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 ละมัดนี่ละมัดครับนี่บืนบืนเลยเร็วเร็ว เร็ว ขับรถเลย ขับรถก่อนเร็วเร็วบืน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 ดูข้างหน้าอ๋อหอ ไฟเลี้ยวยังไง ไฟเลี้ยวยังไงลูก อ๋อหอ เฮ้ยรถใหญ่มา เร็วเร็วละมัดครับ ละมัดครับบืนบืนเนี่ยโอ้โห โอ้โหยิ้มก่อนยิ้มก่อนยิ้มก่อนนี่ถ่ายรูปแล้วถ่ายรูปละมัดแล้วเนี่ย นี่ถ่ายรูปละมัดนะอยู่นะเนี่ย เร็วๆถ่ายรูปละมัดอยู่นะครับโอ้โห บืนบืน